ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Palmy ดี ไอ วาย แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาทำของเล่นนะคะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นค่ะ ส่วนของเล่นที่เราจะมารีวิวนั้นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของเล่นที่เราซื้อมานะคะ คือมีน้องๆหลายคนบอกว่าทำไมพี่มีแต่ของเล่นที่ทำเองคะ พี่ไม่มีเงินซื้อหรอ หรือประมาณว่าพี่ไม่มีของเล่นที่ซื้อแล้วก็ ที่นี่ไม่มีของเล่นแบบที่ต้องการหรอคะทำไมต้องทำเอง ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นนะคะ ที่เราเป็นคนซื้อมา โอเค ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วย แล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok แล้วก็ ไอ จี ปาล์มด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไปดูกันเลยดีกว่า โอเค ไปกัน ทุกคนของเล่นเรานะคะ ก็ยังมีไม่เยอะนะ เพราะว่าเราเพิ่งสะสมได้ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราขอเช็ดกล้องก่อนแป๊บนึง โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิวไปทีละชิ้นนะคะ เราจะเริ่มรีวิวจากสลามก่อนนะคะ อันนี้ก็คือสลามที่เหลือนะคะ เพราะว่าอันเก่าๆมันก็เล่นจนเน่าแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้เอามารีวิว เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสลามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวอันแรกที่เรามีก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตอนแรกนะคะน้องเป็นสีม่วงใสๆเฉยๆนะ เนี่ยประมาณเนี้ยสีประมาณเนี้ย แล้วเราก็ใส่กากเพชรลงไปนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูโดยการเอาออกมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะฟึบ ข้างในก็จะเป็น glitter ด้วยนะคะนี่ ตอนแรกมันก็เหลือเยอะนะคะ แล้วเราก็เล่นไปเล่นมาก็เลยเหลือแค่นี้นะทุกคน นี่ อู้ น้องก็นิ่มๆนะคะ ก็เหมือนสลามทั่วไปเลย อันแรกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้อยู่ที่ราคา สองยูโรเก้าสิบเก้า นะคะ ก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ ก็เก็บไว้ นี่นะคะ ตัวแรก เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป อันต่อไปที่ซื้อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตอนแรกน้องเป็นสีแดงกับสีดำนะคะ เราผสมกันนะคะ น้องก็เลยออกจะเป็นสีม่วงๆ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ glitter ลูกปลาวาฬลงไปนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้ ตอนแรกน้องแข็งมากเลยนะ แล้วเราก็ใส่ oil ลงไป น้องก็จะนุ่มขึ้น ราคาตัวนี้ก็เท่ากันเลยนะคะ อันนี้เราแกะราคาออกนะ แต่เรารู้นะคะ เพราะว่าทุกอันมันราคาเท่ากันหมดนะคะ นี่ นี่นะคะ ฮึบฮึบ น้องก็เหนียวเหนียวน่ารักนะคะ ไม่ติดมือด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ที่สองก็จบไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่สาม อันที่สามนะคะ จะเป็นตัวนี้ราคา สองยูโรเก้าสิบเก้า เหมือนกันนะคะ แล้วกล้องไม่โฟกัสเฉย ข้างในน้องก็จะเป็นเนื้อใสๆนะคะ ตัวนี้ เราจะเอาออกมานะ อันนี้เล่นเยอะขุ่นแล้วนะคะ ตอนแรกน้องใสมาก ใสแบบใสวิ้งวิ้งเลย นี่นะคะ น้องก็จะเป็นประมาณนี้ มีปลาติดด้วยนะคะ นี่คือปลาวาฬแบบใส เพิบเพิบน้องก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะทุกคน สลามก็จะเป็นประมาณนี้ ราคาก็สองยูโร เออ บอกไปแล้วนี่หว่า <laughs> ต่อไปนะคะ อันนี้คือตัวล่าสุดที่ซื้อมานะคะ คือยังไม่ได้แกะเลย คือดูแพ็กเกจอะไรยังอยู่ครบนะคะ ราคาสองยูโรเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะคะ เปิดออกมานะคะ น้องก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ใสๆ แล้วข้างในก็จะเป็นแบบทองนะคะ นี่ อันนี้เรายังไม่ได้แกะเลยนะคะ วันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูเฉยๆ อุ้ย หล่น แล้วก็เหลือเป็นสลามตัวสุดท้ายที่ซื้อนะคะ ก็คือตัวนี้ อันนี้คล้ายๆ เอิ่ม น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ราคาเท่าไหร่ สองยูโรเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นดู อันนี้คือน้องไม่ค่อยติดมือนะคะ แต่ก็คือเหลวอะ อืม ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือยังนะ แต่อันนี้คือเราเอามาเล่นให้ดู นี่นะคะทุกคน น้องก็จะเป็นเหมือนน้ำๆแบบนี้นะ แต่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เราชอบแบบสลามแบบนี้มากกว่า แบบนี้มันแบบ เหลวๆเกินไป โอเค เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องนะคะ เล่นเยอะก็ไม่ดีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องบูด เก็บยากด้วย ต้องขออภัยในความเสียงรถนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยดีนะคะทุกคน อิ้ว แป๊บนึงนะ ก็ขอเก็บอันนี้ก่อน ในคำว่ารัก อิ้ว ห่วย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  ขอไปล้างมือแป๊บนะคะ สลามก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคน เรามีไม่ค่อยเยอะนะคะ ต่อไปเราไปดูเอ่มลูกเด้งๆนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบนี้นะ เรามีทั้งหมดสามลูกนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ ประมาณยูโรกว่าๆนะคะ ประมาณสามสิบกว่าบาท น้องเป็นแบบลูกบีบแล้วก็โยนนะคะ ข้างในไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นโฟมหรือว่าอะไรนะ แต่ก็คือซื้อมานานแล้วค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ แป๊บนึงเขาขอเก็บอันนี้ก่อน เป็นอันนี้นะคะ มันเป็นแบบให้เป่าลมเข้าไปแล้วน้องจะโตๆนะคะ อันนี้เราเคยเป่าเข้าไปแล้วน้องก็แฟบลงมานะคะ เราก็เลยเอาไว้เล่นแบบบีบๆดีกว่าเนาะ นี่ เขากำลังสะสมนะ ตอนนี้ของเล่นก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้องเป็นคล้ายๆสกุชชี่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ฟองน้ำเนาะ จะเป็นตัวบีบนั่นแหละ อันนี้เรายังเก็บแพ็กเกจน้องไว้อยู่นะคะ ข้างในน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน้ายูนิคอร์นนะ น้องนิ่มมากอะ่ะ เราลองแกะออก แล้วน้องก็เหนียวมากเลยนะทุกคนดูดิ ตัวนี้ราคาหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้านะคะ อันนี้เราก็มีแพ็กเกจนะ แต่ไม่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน อ้ออยู่นี่ นี่นะคะ ราคาไม่ไม่มีบอกเนาะ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือนิ่มๆอ่ะ ถ้าน้องเปื้อนสามารถเอาไปล้างน้ำได้นะตัวเนี้ย คือมันเขียนบอกไว้ข้างหลังนี่นะ เปื้อนนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำมันก็จะได้เหมือนเดิม ไม่มีคนได้ ต่อไปก็จะเป็นของเล่น แอล โอ แอล นะคะ อันนี้ที่เหลือเนาะ ที่เหลือก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเป็นเอ่อยางมัดผม เป็นแหวน เป็นกิฟต์ แล้วก็เป็นหวีนะคะ ที่เหลือจะเป็นเอ่อยางที่เอาไว้รัดผมกับสร้อยคอนะคะ เราเอาไปเล่นแล้ว <laughs> นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้านะคะ นี่ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าเราแค่อยากเอาของเล่นมารีวิวเฉยๆ <laughs> แล้วก็จะเป็นเอ่ออันนี้นะคะ เอ่อตอนแรกมันฮิตนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว มันไม่ใช่ spinner นะทุกคน มันคือแบบแม่เหล็กอะเนี่ย อุ้ยกระเด็น นี่นะคะ เราซื้อมาตอนที่มันกำลังฮิตๆเลย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะ ราคาอยู่ที่สองยูโรเก้าเก้า นี่ก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะ แล้วก็มาเหลือสองอันสุดท้ายนะคะ ก็คือ Pop It ค่ะ ใช่ไหม Pop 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 It นะคะ อันนี้อันเล็กนะคะ เราซื้อมาที่ห้าง เอ่อ มุลเลอร์เนาะ อันนี้ ราคาประมาณสามยูโรเก้าสิบเก้านะคะ น้องก็จะเป็น เอ่อ แมลงเต่าทองนะ แมลงหรือแมงก็ไม่รู้ แมงมั้ง หนึ่งสองสามหกหก หก ไม่รู้อะ <laughs> น้องจะขึ้นแบบลงแล้วก็ขึ้นง่ายนะคะ นี่นี่ แต่เสียงน้องฟินมากเลยอะเวลาน้องขึ้นอะเดี๋ยวเราจะลองบีบนะคะ สีก็สวยนะ สีส้ม จะบอกว่าที่นี่หาซื้อสกุชชี่ยากมากเลยนะ ตรงที่ปาล์มอยู่อะ อันนี้ก็จะเป็น Post-it นะคะ Pop It เออ อันนี้เรา มันเขียนไว้ว่า เออสี่ยูโรเก้าสิบเก้านะคะ แต่ตอนที่เราไปมันลดราคานะคะ เราได้มาโดยราคาที่สองยูโรกว่าๆนะคะ ครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน นี่นะ เราต้องเอาขึ้นก่อนปะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวมาลงเอาลงกันทุกอันเลยนะ เยี่ยม อันนี้ก็คือดีนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ในของเล่นพวกนี้ก็คือแบบเป็นอันแรกที่แบบชอบมาก <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่เอาของเล่นมารีวิวนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปะลูปะลูบะลาบะลาบะลาบะลู